ยิงยังไง ยิงยังไง ยิงยังไง
จง
อู
ป้อง้
ตาย ยิงยังไง
ยิงตาย
ยิงยังไง
ยิงบ้าง้
โอ ตายเลย
ป้อง
อ่ะ ยิงยิงใครยิงใคร
เอ อ ป้อง อะ
ตายอะตายยังไง ตายยังไง ยิงใคร
ป้อง
ตาย
ไปปุกปิ้ว
เนี่ยยิงยิงแป้งดิ
ยิงยิง
อืมตาย
ยิง ตาย
ได้อัพตายยังไง
ป้อง
อืม
ปิ้ว
บ๊ายบายหน่อยนะบ๊ายบายกันบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บนี่เนี่ย จุ๊บโทรศัพท์นี่ จุ๊บ
จุบ
จุ๊บ
เอ้ยนอนเดียว
นั่นแหละ อันนี้ดูนี่ดิ ใครเนี่ย
อัพ
อัพ อัพหล่อไหม หล่อไหม หล่อไหม อัพหล่อไหม
ไปนู่นเลย
อ่ะดูดูก่อนดูก่อน อัพสวยไหม อัพหล่อไหม
บา
อัพสวยไหม
ไปนู่น
เอายิงยังไง ยิงยังไง
ฮะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ่ะเต้นอ่ะเต้นให้แม่เบิ่งหน่อย แต่เล่นแต่แต่เล่นแต่ อ่ะงัดทางงัดแล้วเฮงไหนงัดทางงัด งัดทางงัด งัดทางงัด <laughs> เออแม่จีเบิ่ง แม่ร้องเพลงบ่เป็น <laughs> เอาแม่ เออถูกใจ